สวัสดีครับวันนี้พี่จะพาดูรถไฟกันนะครับ ที่จุดตัดบ้านหนูนะครับ
มัน1 กิโลก่อนที่จะถึงอ่ะ โอ้ย มันอยู่ตรงนี้เองอ่ะ
นู่นนู่นฝั่งนู้นก็มี
โน่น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 สัญญาณฝั่งโน้นโหสัญญาณใกล้
เหมือนตลาดล้มหุบเลยอ่ะ
เหรอ
ไหนทางไหน
เอ๊ะแต่สัญญาณ
เดี๋ยวไม่ต้องเดินตามย่า
แม่เดินมาชะโงกดูรถไฟมาแล้ว
เขาไม่ลง
พี่เซตอาจะออก
เสียงเครื่องยนต์CSR แม่ พี่ เสียงมันเหมือนตลาดล้มหุบเลยนะ
นี่ไฟมาแล้วไฟมาแล้ว
คุณญาติบอก
อยู่แถวหน้าอยู่แถวนี้แหละลูกอยู่ห่างๆนี่แหละ
อยู่ตรงนี้แหละลูก
รถไฟมาทางนี้
ไหนเบาไม่เห็น
แต่เสียงเต้งๆมันจะดังเฉพาะตอนลงนะแม่ว่า มันต้องเป็นด่วนพิเศษแน่เลย
มาแล้วมาแล้ว ใกล้เข้ามาแล้วไม่ต้องเข้าไป ไม่เอา แต่ไม่ใช่รางนี้นะไม่ใช่รางนี้นะ
รางนู้น รางนี้ตรงนี้ไม่มีราง มาอย่างเร็วเลย
มาแล้ว มาแล้ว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  เตรียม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  มาเลย
สวัสดีครับผมได้ใหญ่ใจนะวันนี้ผมมาดูขบวนเดิมครับ
เห็นไหม ครับ ครับ ขึ้นเลยขึ้นเลย
สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ